บัดนี้เป็นครั้งที่ เก้าสิบสาม ตรงกับวันที่ สิบ มกรา วันที่ สิบ กุมภาพันธ์ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ข้าพเจ้านายฐกฤต มโหธร ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดา เจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทสวดนมการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา Mahākāruṇiko nātho atthāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho sukhāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā.
บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควาสาเกสุวิหารติ กปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเฆนะสัตติงปัญจมัตเตหิภิกขุสัตเตหิสัพเพเหวะ อรหันเตหิทัสสหิจาโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายภิกขุสังคัญจะอัทโขจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตะทะโหสิอายังโขภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสติงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะ อรหันเตหิทัสสหิจาโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตา โหนติภควันตังทัสสนายภิกขุสังคัญจะยันนุนะมายัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะ อุปกสังอุปสังกมิตวาภควโตสักเกสุวิ ปัจเจกคาถาภาเสยามาติอัตโขตาเทวตาเสยยถาปิ นามะภะละวาปุริโสสัมมิชิตังวาพาหังปสาเลยะปสาลิตังวาพาหังปสา ปสาลิตังวาพาหังสัมมิชิเชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเอเทเวสุอันตรหิ ตาภะ คะวะโตปุระโตปตุระหังสุอัตโขตาเทวตา ภะคะวันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัตถังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภะคะวะโตสักเกสุวิหะ สักเก สันติเกอิมังคาถังอภาสิ มหาสมัญโยปาวานัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตมหะอิมังสัมมาสมยังทักขิตาเยวะอปาราชิ ตาสังคันติอัตโขอปาราเทวตาภะคะวะโตสันติเกอิมังคตังอภาสิตัตตภิกขโวสัมมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกามะกัง สุสารถีวะนิตานิคะเหตวาอินทริยานิรขันติปันทิตาติ อัตโขอปาราเทวตาภะคะวะโตสันติเกอิมังคตังอภาสิเชตวาขีลังเชตวาปาลีคังอินทขีลังโอหัจจมะเมชาเตจารันติสุทาวิมาลาจักขุมตาสุนันตาสุโสนาคาติอัตโขอปาราเทวตาภะคะวะโตสันติเกอิมังคตังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนะเตคมิสันติอปายภูมิงปหายะมานุสังเทหังเทวกายังปาลิปูเรสันติติอัตโขภะคะวา ภิกขุอามันเตสิเยภุเยนะ ภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติภะ ตถาคตังทัสสนายภิกขุสังคัญจาเอเยปิเตภิกขเวอเหสุง อติตมัทธานังละหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภะ คะวันตัง วะคะวันตานังเอตปาละมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยยถาปิไมหังเอตาละหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภะคะวันตานังเอตปาละมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติ เสยยะถาปิไมหังเอตาระหิ อาจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตายิสามิภิกขเวเทวกายานังนา นามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถะสาธุกังนะมะสิกาโลถะภาสิสามิติพระเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภะคะวะโตปัจจโสสุงภะคะวาเอตทะโวจะ สิกะโล สิโลกะมะนุกัสสายัตถะภุมมาตทัสสิตาเยสิตาคิริคัมพลังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสันลีนาโลมะ หังสาภิสัมพุโนโอทาตะมะนะ สาสุทธาวิป สันนะมะ นาวิลาภิยโย ปัญจสเตยตวาวเนกปิลวัฏเวตโตอมันตยิสัทธาสาวเกศาสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโว เตอจปะ เตจะอัตตปะมะกาลุงสุตวาพุทธัสสะ สาสนังเตสัมปาตุละหุยานังอะมะ นุสา ทะ ทัสสนังอเปเกสตะมัตถคุงทะ หัสสังอัฏฐสัตตาลิงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสานะ มัตถสงอเปเกนันตะ มัตถคงทิสาสัพพาพุตาอาหุงตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวะกิตวานะจักขุมา ตโตอมันตายิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโว เยโวหังกิตยิสมิคิลาหิอนุปุพโสสัตตะสหัสสาวยคาภุมมากปิลวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนมทมานาภิกมุภิกขุนังสัมมิติงวนังชะสหัสสาเหมวตายักขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนมทมานาภิกมุภิกขุนังสัมมิติงวนัง สาตา สาตาคิลาติ สหัสสายขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนมทมานาภิกมุภิกขุนังสัมมิติงวนังอิเจเตโสระสสหัสสายขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกมุภิกขุนังสัมมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนมทมานาภิกมุภิกขุนังสัมมิติงวนัง คุมพิโลราชคาหิโกเวปุลสานิเวสนังพิยโยนังสตสหัสสังยขานังปายิรูปาสติคุมพิโลราชคาหิโกโสปะคะสามิติงวนัง ภูริมันจทิสังราชาทัตตรัตโถปัสสาสติคันธพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภะคะโวทนา มามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกมุภิกขุนังสัมมิติงวนัง ทักขินันจาทิสังราชาวิรุณโหตัปปสาสติคุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภะคะโวทนามามหาภลา อิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน มทมานาภิกมุงภิกขุนังสามิติวนังปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปักโขปัสสาสติ นาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภะหะโวทนะมามหาภลาอิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนมทมานาภิกมุงภิกขุนังสามิติวนัง อุตตะลังจะ ทิสังราชากุเวโรตัปปัสสาสติยักขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภะหะโวทนะมามหาภลาอิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนมทมานาภิกมุงภิกขุนังสามิติวนังปุริมาทิสังทัตตรัตโถทักขิเนนะวิรุณหโกปัจฉิเมนะวิรูปักโขกุม
หนาวจังเลย
กุเวโรอุตตรังทิสัง
ต้มเป็นเหลียง ต้มข่ามันมีเหลียงต้มข่า
จัตตาโลเตมหาราชาสามันตาจตุโลทิสาทัทธลมานาอัถังสุวเนกปิลวัฏเวเตสังมายา
เนาะ
วิโนทาสาอาคูวันจะนิกาสทามายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจะวิภูโตสหจันทมาโนจันทโนกามเสโถจะกินนุขันทุนิขันทุจะ ปะนาโทโอปะมัญโยจะเทวสุโตจะมาตาลิจิตตเสโนจะคันทโพนะโรราชาชโนสโภ อากูปัญจสิโขเจวะติมพะลูสุริยวัชสาเอเตจันเยจะราชาโนคันทัพพาสหาราชุภิโมทมานาภิกามุภิกขุนังสัมมิติงวนัง อะถาคูนาภาสานาคาเวสาลาสหตัชกากัมภารัสตลาอาคูปายากาสหายาติพิยามุนาทัตตรัฏฐาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปาคาสามิติงวนังเยนาคา ลาเช สหสหรันติทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักขูเวหายสาเตจะ เตวะนะมัชฌปัตตาจิตตา สุปันนาอิติเตสะนามัง อาภยันตทานาคราชานะ มาสิสุปันนะโตเขมะมะกา สิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปวหะยันตานาคาสุปันนาสรณะมะกังสุ พุทธังชิตาวชิรหัตเถนะสมุทังอสุราสิตา ภาตะโลวาสวัสเสเตอิทิมันโตยสัสสิโน กาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานเวคสาเพปาจิตติสุจิตติจะปหาลาโทนะมุจีสห สตัญจะภาลิปุตตานังสัพเพเวโล จะนามกาสันไนหิตวาภลิงเสนังลาหูพัทธมุปาขมุงสัมโยธานิพัทธันเทภิกขุนังสามิติงวนัง อาโปจะเทวาปทวีจะเตโชวายโยตถาคมงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะ ยะสสะสหเมตตากรุณากายิกาอาคู เทวายสสิโนทัสเสเตทัสสทากายาสเพทนันตาวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสสิโนมัทมานาภิกมุภิกขุนังสัมมิติงวนัง เวนทูจะเทวาสหริจะอาสามาจะทุเวยมาจันทสุปานิสาเทวาจันทมาคูปุรขีตา สุริยสุปานิสาเทวาสุยมาคูปุรขีตา นักขัตตานิปุรักขิตวา อาคูมันทวลาหกาวาสูวะสูนังวาสโวเสโถสักโกปาคปุรินทโททัสเสเตทัสทากายาสเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตสัสสิโนมัทมานาภิกมุภิกขุนังสัมมิติงวนัง อาถาคูสหภูเทวชละ มัคขิ สิริขาลิวะอริตกาจะโลชาจะอุมาปุพานิพาสิโนวาลุนาสหธรรมาจะอัจจุตาจะอเนชกาสุเลยะรุจิลาอาคูอาคูวาสะ สะวะเนสิโนทัสเสเตทัสสทากายาสพเพนานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนมัทมานาภิกมุภิกขุนังสัมมิติงวนัง สมา <coughs> นามหาสมานามานุสามานุสุตตมาขิทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาถาคูหะละโยเทวาเยจะ โลหิตวาสิโนปาลคามหาปาลคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสทากายาสพเพนานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนมัทมานาภิกมุภิกขุนังสัมมิติงวนัง สุกากาลุมหารุณาอาคูเวคานาสสหโอทาตะไคหาปโมขาอาคูเทววิจักขณาตถามัตตาหารัคชามิสกาจายสสิโนธนะยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิ วัสติทัสเสเตทัสสทากายาสพเพนานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน มุทมานาภิกมุภิกขุนังสัมมิติงวนังเขมิยาตุสิตายามากัตตกาจายส สิโนสัมพิตกาลามะเสถาโชตินามาจะอาสาวานิมมาน นรติโนอาคูอัฏฐาคูปรนิมิตาทัสเสเตทัสสทากายาสพเพนานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนมุทมานาภิกมุภิกขุนังสัมมิติงวนัง สัทเถเตเทวนิกายาสัพเพนานัตตวนิโนนามันวะเยนะอาคันฉุงเยจันเยสาทิสาสหปวุฒชาติมะกิลังโอคาตินนะมะ นาสวังทะเขโมคตาลังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุขมาปาละมะโตจะปุตา อิทธิมะโตสห สันนังกุมาโลติโสจะโสภาคสมิติงวนังสหัสสะพัมมะโลกานังมหาพัมมา พิติทัติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยัสสิโสทัสเสติทัสสะทากายาสพ พิสมากายโยยัสสิโน ยะสัสสิโสทะเสตทะอิสลาอาคูปัจเจกะวะสวัตติโน เตสัญจะ มัชฌะโต มัช ฌะโตอาคาหาริโตปาริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพัมมะเกมาละเสนาอภิกามิปัสสะกันหัสสะมันทิยังเอถาคันหัสสะพันธถะราเคนะปันธมันทุโว สมันตาปริวาเรถามาโวมุญจิตถโกจินังอิติตัตถมหาเสโนกัณหาเสนังอเปสยิ ปานินาสาร มาหัจจสลังกัตวานะเพละวังยะถาปวุสสะโกเมโคธนะยันโตสวิชุโกสัทธาโสปัจจุทาวติสังกุโทอัสยังวเส ตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวะกิตวานะจักขุมาตาโตอมันตยิสัทธาสาวเกสัสเนระเตมาลาเสนาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโว เตจะอาตัป ปะมะกะลุงสุตวาพุทธศาสนังวีตะลาเคหิปกามุงเนสัง โลมัมปิอิชายุงสัพเพวิชิตาสังคามาพยาติตายสสิโนโมทันติสหภูเตหิ สาวกาเตชะเนสุตาติบทสวดจุลชัยปกรณ์นะโมเมพุทธัสสะ เตชะสะรัตนตยธรรมิกาเตชะประสิทธิปสิเทวา นารายะปะระเมสุราสิทธิพมมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรคากาสมุทธาภูตุงคังคาจะ สัพพมะชัยยะประสิทธิภวันตุเตชัยยะชัยยะธรณิธรณีอุทธิอุทธินาทินาทีชัยยะชัยยะคาคนละตนละนิสัย นิไลสายเสนะเมรุราชพลนรชีชัยยะชัยยะคัมภีรโสภิ นาเคนทนาคีปิศาจภูตากาลีชัยยะชัยยะทุนิมิตาโลกีชัยยะชัยยะสิงขีสุทธานมุขชาชัยยะชัยยะวรุณะมุขสาตาชัยยะชัยยะจัมปาทินา คากุลคันทกะชัยยะชัยยะคัชคนนตุลง สุกาลผู้ชงสีหพยคาติปาชัยยะชัยยะวรุณมุข ยาตาชิตาชิตาเสนาลี ปุณะ สุทธินรดีชัยยะชัยยะสุขาชิสุขาชีวีชัยยะชัยยะตเนตะเลสสาสุชัยยาชัยยะชัยยะธรณีสารตินสทาชัยยะชัยยะมังคลาชัยญาภวเค ชัยยะชัยยะวรุณายักเขชัยยะชัยยะรักเสสุระพุชเตชา ชัยยะชัยยะพัมเมนะทัคนาชัยยะชัยยะราชาธิราชสาชัยชัยยะชัยยะปัทวิงสัพพังชัยยะชัยยะ อรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชัยยะชัยยะมเหสุโลหะโลหะลินเทวาชัยยะชัยยะพมมาสุรโคชัยยะชัยยะนาโควิรุณหโควิรูปโขจันทิมาลาวิ อินโทจะเวนะเตโยจักุเวโรวะรุโนปิจะอคิวายโยจะปาชุนโหกุมาโรธาตรัต ทะโกอัฏฐารัสสมหาเทวสสิทธิตาปะ สา อาทะโยอิสิโนสาวกาสัพพาชัยยะรามโมภวันตุเตชัยยะธัมโมจะสังโฆจะ ทัสสะปาโลจะชัยยะกังเอเตนะชัยยะเตเชนะชัยยะโสติภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชยะมังคาลังชัยโยปิพุทธสัสสิริมันโตอายังมรัสสะจะปปิมัตโตบาราชโยโอโคสยังโพธิมันเตปมุติตาชยตถา ธัมมคณามหิสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมันโตยังมรัสสะจะปะปิมันโตปะราชโยโคสยังโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาอินทคณามหิสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมันโตยังมรัสสะจะ ปะปิมันโตปะราชโยโคสยังโพธิมันเทปโมทิตาชยตถา เทวคณามหิสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมัตโตยังมรัสสะจะปะปิมัตโตปะราชโยโคสยังโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาสุปนคณามหิสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมัตโตยังมรัสสะจะปะปิมัตโตปะราชโยโคสยังโพธิมันเทปโมทิตาชยตถา นาคคณามหิสิโน ชโยปิพุทธัสสะสิริมันโตยังมรัสสะจะปะปิมันโตปะราชโยโคสยังโพธิมันเทปโมทิตาชยตถา สัพพมคณามหิสิโนชโยปิพุทธ ชยันโตโพธิยามูเลสักยานัน นันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชมังคะเลปาราชิตปัลลังเกสีเสปตวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปาปตังสุติตังสุขโนสุมุตโตสุทัง พมจาริสุปทักขินัง กายกัมมังวาจากัมมัง ปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิติเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวาลพันตเทปทักขิเน เตอัฏฐรัตถาสุขตาวิรุณหาพุทธศาสเน อะโลคาสุสุขิตาโหถาสหสัพเพหิยาติภิสุนันตุโพนโตเยเทวาสมิงฐาเนอธิคตาทีคายุกาสทาโหตุ สุขิตาโหตุสัพพทารักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุชินะสาสนัง จากาจิปัฏฐนาเตสังสัพเพปูเรนตุ มโนรัฏฐายุตตากาเลปวสันตุวสังวสา วลาหากาโลคาจุปัฏฐวาเตสัง นิวาเรนตุจะสัพเพ สัพพทากายาสุขังจิตตสุขังละหันตุยะถาละหัง บทสวดธัมมนิยามสุตังเอวัมเมสุตังเอกังธัมมยัง ภควาสาวัตถิยังวิหรติเชตวะเนอนาคปิณฑิกัสสะอาราเมตตะโขภควาภิกขุอามันเตสีภิกขโวติปะทันเตติเตภิกขุภควะโตปัญจโสสุงภควาเอตถะโวจะอุปทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปทาวาตถาคตานังทิตาวสาธตุธัมมทิตตาธัมมนิยามตาสพเพสังขาราอนิจจติตัง ตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาจิคติเทเสติปัญญาเปติปัตตเปติวิวรติวิปัจจติอุตานิกโรติสัพเพสังขาราอนิจจติอุปทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปทาวาตถาคตานังทิตาวสาตตุธัมมทิตตาธัมมนิยามตาสัพเพ สังขาราทุกขติตัง ตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาจิคติเทเสติปัญญาเปติปัตตเปติวิวรติ วิภัชติอุตานิกโรติสัพเพสังขาราทุกขติ อุปทวาภิกขเวตถาคตานังอนุปทาวา ตถาคตานังทิตาวสาตตุธัมมทิตตาธัมมนิยามตาสัพเพธัมมานัตติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาจิคติเตเสติปัญญาปติปัฏฐปติวิวรติวิภัชติอุตานิกรุนติสัพเพธัมมานัตติ อิทัมโวจะภควาอัตตมนาเตภิกขุภควะโตภาสิตังอภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถาแปล อาตีตัง นานะวาคะเมยะนะปะฏิกังเข อนาคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพึงพะวงถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ยะถาตีตัมปะหินันตัง อัปปตัญจะ อนาคตัง สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุปันนัญจะโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอสังขีลังอสังกุปันตังวิทาพนุ พระลูหะเจผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแง่นคลอนแคลนของบนพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อาเชวกิจจมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นาหิโนสังฆารันเตนะ มหาเสเนนะมัจจุนาเพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตมัตติตัง ตังเวภัทเทกรัตโตติสันโตอจิกเตมุนีผู้มีผู้สังคมย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคะ ปัจจเวกขณะแปลสัพเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่า เราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืนอาวสังมายามริตพังเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปริโยสานังเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตตังเมนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะควรที่จะสังเวชอายังกายโยอจิรัง ร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอเปตาวิญญาโนคำปราศจากวิญญาณ อาทิเสสติจากนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดิน การลิงคาลังอีวะปะดุดดังว่าต้นไม้และต้นฟืนนิรถังหาประโยชน์ไม่ได้อนิจจวัฏสังขารา สังขารทั้งหลาย ไม่เที่ยงหนออุปาทวธรรมิโนมีความเกิดขึ้นและมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุป อุปัญชิตวานิรุชฌันติครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังวูปสโมสุโขความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสัตตามารันติจาสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มะริสุจะมะริสาเลที่ตายแล้วและกำลังจะตายตัตเถวหังมะริสามิเราก็จักตายอย่างเช่นนั้นเหมือนกันนัตถิเม เอตถะสังสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินจิยังกินจิกุสลัง กัมมังสัพเพหิภัตเตหิกตังปุญญังโนอนุโมทันตุสุนันตุโพนโตเยเทวาสมิงฐาเน อธิคตาทีฆายุกา สัทธาโหนตุสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุมาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพยติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพอายติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพปิสาสัพเพยักขาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพอาจาริยุปัชฌายะ สุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพนักขตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพสัมมาติตังสามิทันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควา ปฏิทานคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีโทเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิงตาธรรมทานินะภวันตุปูชิตาโสถิงกาโลเตถะ วิหารมันทะเลเถระจัมมัชฌานวกาจะภิกขโวสารามิกาธานาปฏิอุปัสสกาคามาจเทสา นิคามาจะอิสราสัมปานภูตาสุขตาภวันตุเตชะลาภุชาเยปิ จะอันทสัมภาวาสังเสทชาตาอัทโวปปาติกานิยานิกังธรรมวารังปฏิจเตสัพเพปิทุกขัสสะกาลุนตุสังขายังสัตตุทีรังสัตตังธัมโมธัมมัทธาราจะปุคคลา สังโฆโหตุสามโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเห รักขตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุติง สัมปาปุเนยมะธัมเมริยปเวทิเตปัสสนาโหนตุสัพเพปิ ปานิโนพุทธศาสเนธัมมาทารังปเวชันโตกาเลเทโวปวัสสตุวุติภาวายะสัตตานังสามิตังเนตุเมธานิงมาตาปิตาจะอัตชังนิจังรักขันติปุตตะกังเอวังธัมเมนะราชาโนปะชังรักขันตุสัพพทา เทวตาอุยโยชนะคาถาทุกขปตาจนิทุกขาพยปตาจนิพยาโสกปตาจนิโสกา โหตุ สัพเพปิปานิโนเอตตาวตาจะอัมเหหิสัพพะตังปุญญสัมปทังสัพเพ เทวานุโมทันตุสัพพะสัมปติสิทธิยาทานังทาทันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตาสุมังคละคาถาโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง โหนตุโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะ โสติโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาภารปัตตาปัจเจกนันจะยังพารังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันมันตามิสัพพโสสัพเพพุทธาภารปัตตาปัจเจกนันจะยังพารังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันมันตามิสัพพโสสัพเพพุทธาภารปัตตาปัจเจกนันจะยังพารังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันมันตามิสัพพโสสัพเพพุทธาภารปัตตาปัจเจกนันจะยังพารังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันมันตามิสัพพโสสัพเพพุทธาภารปัตตาปัจเจกนันจะยังพารังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันมันตามิสัพพโสสัพเพพุทธาภารปัตตาปัจเจกนันจะยังพารังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันมันตามิสัพพโสสัพเพพุทธาภารปัตตาปัจเจกนันจะยังพารังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันมันตามิสัพพโส สัพเพพุทธาภารปัตตาปัจเจกนันจะยังพารังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันมันตามิสัพพโสสัพเพพุทธาภารปัตตาปัจเจกนันจะยังพารังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันมันตามิสัพพโสสัพเพพุทธาภารปัตตาปัจเจกนันจะยังพารังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันมันตามิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัยขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้สุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสั่งสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งบริได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมไปด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและฤทธานุภาพศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและผู้บูชาทุกประการเทอญสาธุ